เข้ากลางดีกว่าเฮีย
เอาเข้ากลางใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ อ่ะเอ้ยใครกัปตันทีมอะไอ้เหี้ย
เหี้ยกูตามพี่แม็กอะพี่แม็กเขายืนนิ่งอยู่แล้วนะ
ไม่ไอ้แม็กมันต้องเป็นตัวที่แบบคอยหาข่าวกันตัวเลิกอะพวกเรานั้นพวกเราต้องเข้าไปเอง ไอ้แม็กเอ้ยไอ้มีเพิ่งนะเฮ้ย
กันที่อะไรกูใช้ชิวลีฟเนี่ยแต่
ใครยิงวะ ว่ามันยิงเหรอ
อยู่เอ
เออเออ
อยู่ไอ้นั่น
เอออยู่เอก็อย่าไปเลยดีกว่า
ปัง
ปัง <laughs> เออ กูปิดให้
Reloading.
โอ้
Healing you.
โอ้ thank you Sage
เฮ้ยหลัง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 สวย สวย
Reyna killed.
เฮ้ย
Reloading.
ตัวอะไรขึ้นมาวะ
ไม่เพื่อนไงคิวจอยไง
Fall back.
แม็กไง
ย้ายย้ายย้าย
ยายดีกว่า
เออนั่นให้เจมส์ดักแล้วกันนะ
ใช่
เฮียหน้าที่ทหารไอ้เฮียสั่งทหารทหารทำตามสั่งไอ้เฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เขาอยู่มากับกระบวนการทางการทหารมาอย่างน้อย2 ปีเฮียเขาเชี่ยวชาญกับคำสั่งทางทหารแน่นอนไอ้เฮีย
มีระเบียบวินัย
เหี้ยระเบียบไม่ได้
Careful.
อ้าวไอ้เหี้ย จะกู smoke window เอง เข้าไปเลย
ลงลงลง
วางเลยวางเลย
ลงลงลง
Placing spike planted.
เฮ้ย กูว่าตรงนี้ถ้าเลสไอ้นี่อันตรายวะ
เลส skill หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ้าอุ้ยเหี้ยหัวทีเดียวเลยเหรอ ไอ้สัส
มิดมี อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอเค
ตุย
สวยสวยสวย
ไปไป ตามตามตามเฮ้ย
Mid.
เอา
อุ้ย
สวย
Imposter killed.
เป็นการเทรดที่ดี
เจอไดมอนด์เลยเหรอ
Reload.
เออจะ
วางเลยวางเลย
อ๋อ
ออกจะไปหน้าซ้ายเหรอโอเคจะได้ไม่สโมก จากนี้เอง เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตรงกลางมีไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมันให้หัวทีเดียวเลยวะ
เนี่ยมันแรงสูงอย่างนี้
นั่นดิ
แม่งวางเป้าโคตรคมไอ้เหี้ยเคโอกับไอ้เหี้ยนู่นอะ เวทอะ
โดดลงมาแล้วเจ็ดโดดมาแล้ว
โอ้
ดูดิ
One enemy remaining.
โอเค
ลองเจมส์ลง
Last player standing.
โอ้
เชี่ยยิงโดนขา
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮียไม่เอาคิวไม่เอาไม่เอาไม่เอาลาวนะ
โคตรเลือดจัด
Watching here.
กูดูให้อยู่กูดูบีให้อยู่
กูดู
Reloading.
สวย เข้าไปเลยเข้าไปเลยกู smoke ปิดแล้ว
One enemy remaining.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โล่งโล่ง
Done here.
กูมองหน้าให้อยู่
ปืนใครเนี่ย
วิสัตว์ใครยิงกู เฮ้ย มึงทำอะไรมึงทำอะไร
โอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่เจ้ามีดมาฟันกูไอ้สัตว์ skin ปืนกูสเปกตรัม
Right, Phoenix.
เปิดมีเพลงด้วยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เพลงอะไรอะ
เอา
แดนแดนแดน
เราไปฟังเราไปฟัง
ไหนอะ
กด Y กด Y เล่น ฮีไม่เคยเว้นสมเลย
ไอ้เฮียอ่ะเอาคืนมา
กูดูให้
Reloading.
เดี๋ยวฟังระเบิดไปนะ
I have the spike.
ซ้ายมี
เอา
Spike down.
โอ้เฮียมันแม่ง
เฮียโล
อุ้ยเฮีย ขวาลูกซองเด้อหนึ่งมิด
มาแล้วนะมีดันเฮ้ยเหี้ย
เฮียสามเลย น่ากลัวมาก
เฮ้ย
Player standing.
เอ็ดแม่เอ้ย เหี้ย
วิ่งจริง
He was started to Singapore.
เฮ้ยชิบหายแล้วมึง เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เห็นหน่อยเฮ้ยเอ้า
Your duty is not over.
โอเคจุงกู เจ๋ง
You could do that too. My ultimate is ready. Come on, let's go.
One enemy remaining.
ใช่กูเทรด เซอยู่ข้างบนอะ ล่าสุดอะ
รับเตอร์ล่าสุด
Placing alarm bot. Spike planted.
โอเคสวยก่อน
โอ้นี่มัน ปืนยอดนิยมมึงนี่ฮะสเปกตรัมมึงอะ
ใช่
เอาป่ะ
Everyone note down your observations.
มึงเอาไปใช้ก็ได้
Then let's run it again.
เอาไปเอาไป
โอ้ขอบใจมากเพื่อนอยากได้อะไรเดี๋ยวกูซื้อให้เพื่อน
กูอยากมีเมีย
แลมโบกินี่อ่ะคันหนึ่ง
กูขอที่สันสกายละ
มันไดมอนด์ยกตีอะไรไปเนี่ย
ทำไมเราเจอ Diamond ไว้เหรอ
ไม่
ไอเจมส์เสมอไปจริงๆแล้วตัวจริงแม่งไอเจมส์แม่ง Radiant นี่สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วนะดันมาแล้ว
ระวังระวัง
ไอ้สัตว์
Spike down B.
เฮ้ย สวยก่อนอันดิ ที่เหลือไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เฮ้ยมีหน้ากรเป็น
Got spike.
หน้ามึงกรหน้ามึงจริง
Last player standing.
เหี้ย
เหี้ยมัน
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรคมอ่ะ
Spike down B.
เออ
ซ้ายเพื่อนซ้ายมันอยู่ซ้ายหมดเลย เหี้ยเป้าไอเจมส์แม่งโคตรเท่ไอ้เหี้ย
กดตัวคิวแฟตได้ หน้าวัดเลย
Got the spike.
ไอ้เหี้ยทำไมตอนเก็บไม่ต้องพูดด้วยวะไอ้เหี้ย
แต่ถ้าแม่งตะโกนจนฝั่งนู้นได้ยินแม่งฮาเลยเหี้ย
นั่นดิ
30 seconds left.
เริ่มดูดจุ๊บๆแล้ว
เชี่ยจริง
10 seconds left.
โอ้
Careful. Reloading.
อ้าว
โอ้เจมส์
Delete.
เหี้ย
เบอร์แรก
สวย
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
สวย
ก็แต่จะ
You are divided. For you. Reloading.
อ๋อเดี๋ยวว่าเหี้ย เฮ้ย
Initiated.
หลัง
ตรง spawn อ่ะ
One enemy remaining.
เออ ซ้ายมีเอสตา
ปัญหาคือไม่ได้ยินเสียงนี่แหละไอ้เหี้ย
แอสตาอยู่ซ้ายอ่ะไอตรงฐานมันอ่ะ
อ้าว
โอ้เหี้ย หาคุ้มกันเศษด้วยเพื่อนระวังด้วย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วฮะอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว อยู่ตรงดออะ เข้ามาในซ้ายแล้ว
Reloading.
ครับอย่าไปดูทางนั้นมันไม่มี มันวอไว้แล้วมันเข้าไม่ได้หรอก
เชี่ย
โอ้โหเลน่านี่แหละจัดไม่ใช่เลนไออัตตาจัดไดมอนด์
ว่าประตูนี้มันเล็กไปหน่อยว่าวะตัวละครมึงตัวใหญ่กว่าประตูอีกไอ้เจมส์
เอาแล้วมึง
Careful.
ไปดูหลังฮะ
Careful. Here.
กูมองซ้ายให้อยู่
Watching here.
เฮ้ยแม็กไอ้เหี้ยตก
Healing you.
สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยโดนเพื่อน เดี๋ยวนะ
Placing alarm bot. Reloaded.
อ่ะลงเลยลงไปลงไปเลยลงไปเลย
ท่อน้ำตัว เลน่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ เหี้ย
One enemy remaining.
My ult's ready.
อ๋อโอเค สวยเจม เออไอ้ตาอยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้ตาอยู่ในท่อน้ำเหรอ
ใช่ มันอยู่ท่อน้ำอะล่าสุด
อ๋ออยู่กลางโอเค ไอ้เจมไก่กอนไม่น่าจะเจอ
Ready.
โอ้งานดี
Your tactics failed. Placing alarm bot. Reloading.
ดูทอนอให้อยู่
Here. Careful.
มีตัวหนึ่งแน่
เฮ้ยตรงกลางมีหนึ่ง เชนเดินอยู่ข้างบนอ่ะ
Reloading.
ๆมีทอนอมี
Headshot.
เฮ้ยไม่เห็นได้ไงวะ
Enemy spotted B.
เอ้า
Spike down mid.
มันกระโดด เข้ามาเลย
One enemy remaining.
Fire in the
โอ้โอ
เลดอยู่กลางฮัท วับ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  โอเควางให้หน่อย
อุ้ยเหี้ยโอ้ โลมาก อยู่ข้างบนแหละ ใช่
ไปดักไปดักครับไปดัก
ดักไหนวะเฮีย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นเดินเดิน
เจระวังซ้าย
เดินเดินเดิน อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
มาแล้วมาแล้ว เจมส์วิ่งมาเลยก็ได้
เจมวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย โอเค
เฮ้ย อ้าว
80
Wall raised. Your duty is not over.
กูล็อกเขาอยู่
I like a Smorzak. This is crazy. Reloading. Here.
โอเค สัตว์อยากพีคมากๆแบบมึงอะ ชิบหายละ
อุ้ยเหี้ยโอ้ โลมาก34อยู่ตรงมิดอะ
รอคอสกับกูก็ได้เจมส์ไม่ต้องวัดหรอก
ตุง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  ซ้ายซ้ายโอ้ซ้ายกับขวาเฮีย
Spike down B.
Reyna killed.
ซ้ายมีตัวซ้ายมีตัว
โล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 
One enemy remaining.
มีแอสตา ซ้าย
Last player standing.
อ้าว
ในไซส์ฮัทฮัทในไซส์บายไปทูฟิล
ว้ายไอ้เหี้ย
โอ้
อ๋อ ยังไม่อยู่อีกทาง ออกไปยิงเลยว่าไป
เขาทำงานอยู่กาดเด็กวันนะ ใช่กาดเด็กอะ
10 seconds left.
ยิง วางไว้เลย
โอ้ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
ไม่ฟรีมั้งบอกว่า ไอ้เหี้ยมันรู้อ่ะ
เฮ้ย
Alarm bot out.
อ๋อ
อ้าว
ยีลูกดอก
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
วอด
เว้ยสองตัวสองตัว
โอ้ ช่วยอะไรไม่ได้วะเพื่อนเสียใจด้วย
อันติไปเลยอันติไปเลย
อ่ะ
Last player standing. Spike down B.
โอ้
กูรอเทรดให้อีกจังหวะหนึ่งอะ ดักมานะแม็กระวัง เว้ยสวยเจมส์ กูยิงไอ้กูยิงไอ้ สวยเจมส์งานดีเพื่อน
เมื่อกี้พับไปดูโรบอกไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพับมาทัน
หลังเข้า
Spike down mid. One enemy remaining.
I got the spike.
Going up.
อ้าวระเบิดอยู่กับใครวะเนี่ย
เดี๋ยวไปอยู่กับเจมส์ เดี๋ยวกูนี่
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหเหี้ยโลโล
เอ้า
Spike down B.
Grenade.
อาติเลยก็ได้
On, let's go.
Bomb grenade out.
สวย
Easy, mate.
เฮ้ยเหี้ย
There can only be one hero.
ดันอย่างนั้นก็ ต้องตายเลยไอ้เหี้ยมึงไอ้คนดำไอ้เหี้ยคนดำสักคนต้อง
ไอ้เหี้ย
Switching sides.
ตายอะ เอาแล้วมึงทีนี้แหละ
มามามาสมองเลย
Here.
เว้ย ชิบหาย
มิดมิด
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ่า ซีบี
อุ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์ เดี๋ยว
เฮ้ยโดนแฟลชสวย
หลังกล่องสวยสวยเจ็บ
Spike planted.
โอ้โห เหี้ย
One enemy remaining.
เลดอยู่ตรงนี้เลดอยู่ตรงนี้เลดอยู่ตรงนี้
โลโลแบ็คไซด์ แบ็คไซด์
โลอยู่
สวย
นาย
Nice Sheriff อยู่ไหน โอ้ย P8 ไอ้เหี้ย diamond นี่ว่ะ
ก็บอกแล้วมันเจอไดมอนด์
เหี้ยแล้วเขามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มันโยนมั่วๆมาแหละ
กูเก็บออมนะ
โอเค
Spike planted.
เอ้า
เหี้ยนะ
ดันมา
Removed.
สวยจ้ะ
โอ้ยเหี้ย
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนแอสตา
อาจารย์ข้างบนเหรอ
ลงอ่ะ
ไปกูเลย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 
เดี๋ยวกูปิดวิดีโอกูปิดวิดีโอให้กูปิดวิดีโอให้
กูเลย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 
เอ้า ได้เปล่าเจมส์
ช่วยเพื่อนยิงฮะ
อ่ะยิงครบยิงครบ
เฮ้ยสัตว์โอเคสวย
Good attempt.
ใช่ถนัดสีเหรอ สีหี หนูอยากลองสีบ้างเป็นไง เออสีหีอะ
เฮ้ยระวังซ้าย
เชี่ย
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน
Defuse defuse
เดน่าข้างบนเออ
กู้เลยกอบกู้เอกราชเพื่อน
ครับครับ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ยมันโดนโคตรเท่เลย
Enemy spotted A.
เหี้ย
โอ้เชี่ย
ฮ่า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 
You are divided!
เออเอ
เอ๊ะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่ชอบนะสัตว์
เนี่ยท่านี่แม่งเป็น
Spike planted.
Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Auf Wiedersehen.
เฮ้ยสัตว์ ในหน้าในซ้าย ในหน้าอยู่ในซ้าย เฮ้ยเอา
โอ้ ไม่ใช่ ด้านข้างเจมส์ ซ้าย
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอเค ก่อน
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
ไม่ไซส์ในไซส์ไอ้เหี้ย
โอเคสวย
กู ไม่ขอ skin มาขอ skin มา
อ่ะ
รู้
ไอเจมส์ขอปืนมาดิ
ไม่ขอ
เอ้า
จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเลย
เอามา
ไม่ใช่คนขี้แพ้ขนาดนั้นเนี่ย
เออ
กูซื้อได้กูซื้อได้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แมว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปลำบากเฉยเลย ไอ้สัส
ไอ้สัตว์ได้ให้กูร้องเพลงลูกอีสานไหมเหี้ย
อยู่ดีๆไม่ชอบ
เบียร์
B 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 B
ไม่รู้อ่ะ
Fire in the hole!
อุ้ยสับหาย หลบเลยกู
บีบี
อืม เก็บออฟไป
Spike planted.
แอสตาโล ฮัทมันก็ออกไปยิงเลย มันชุบ KO อยู่
เฮ้ยสัตว์
เออ
One enemy remaining.
โลโลโล
เออ
ตรงไหนอะ
นั่นแหละตรงนั้น
ข้างในอ่ะ นั่นแหละ
วิ่งยิงเลย
โอ้ยไอ้ฮัทไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้ฮาร์ดไม่เทรดเพื่อนวิ่งยิงเลย มึงวิ่งยิงเลย
เออ
Controller diff ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
Match point.
เหี้ย
Put them in the ground. I can buy.
ไอ้เหี้ย
ไม่ขอ
เอ้า
จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเลย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่บอกยืนแล้วก็ยังให้ตัวเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ย
วันสุดท้ายไอ้
ต่อยให้ อ๋อมันสุดท้ายโอเคจัดไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาตามซ้าย
มัง
เว้ยเหี้ยเว้ยสัตว์เอ้ย
Swarm grenade out. Swarm grenade out.
Spike down B.
โลโลโล
One enemy remaining.
Come on, let's go.
Last player standing.
นั่นขวาสวย
Defenders win.
Oh man, I was just getting warmed up.
จีจีไดมอนด์
GG Easy Diamond พ่อแม่ยัดไอ้เหี้ย